สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองกันนะคะ วันนี้ครูเป้จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องเรารักชาติยึดมั่นในศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ วันนี้นะคะครูเป้จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องนี้ก่อนนะคะ เรื่องกิจกรรมเกี่ยวกับชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ นักเรียนลองไปดูกันเลยนะคะ กิจกรรมที่เกี่ยวกับชาตินะคะ ก็จะมีการร้องเพลงชาตินะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็เปิดเทอมแล้วนักเรียนก็จะได้ มาเข้าแถวแล้วก็ ร้องเพลงชาติกันนะคะ แล้วก็การประดับธงชาตินะคะทำไมต้องประดับประดับธงชาติ เฉลิมที่ครูเป้ ยกตัวอย่างมานะคะ ก็คือประดับธงชาติเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงเจริญพระชนมพรรษาได้เจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษานั่นเองนะคะ เราก็จะติดธงชาติ อย่างถ้าเรามาโรงเรียนเราก็จะเห็นนะคะ ในปีที่ที่ผ่านๆมาเราโรงเรียนเราก็ติดนะคะ ต่อไปนะคะ จุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ เราก็จะทำการถวายพระพรนะคะ อันที่สองนะคะ กิจกรรมทางศาสนาพุทธ มาดูนะคะ กิจกรรมทางศาสนาพุทธก็จะมีอะไรบ้าง ก็คือวันวิสาขบูชา แล้วก็เวียนเทียนวันเข้าพรรษานะคะ ถ้านักเรียนเราคนที่นับถือศาสนาพุทธทางโรงเรียนก็จะให้นักเรียนร่วมเวียนเทียนนะคะ นักเรียนบางคนน่าจะได้เข้าร่วมอยู่นะคะ ช่วงที่ ตอนอยู่ป หนึ่ง ปสองนะคะ เรามาดูกิจกรรมทางศาสนาพุทธกันอีกนะคะ ก็คือประเพณีส่งน้ำพระพุทธรูปนะคะ ประเพณีส่วนใหญ่จะส่งน้ำในวันช่วงวันสงกรานต์กันนะคะ แล้วก็กิจกรรมใส่บาตรในวันสำคัญต่างๆนะคะ วันเข้าพรรษาวันออกพรรษาอย่างนี้นะคะ วันอาสาฬหบูชาอย่างเงี้ย คนที่นับถือศาสนาพุทธส่วนใหญ่จะทำบุญด้วยการใส่บาตรกันนะคะ อันที่สามนะคะ กิจกรรมทางศาสนาอิสลามนะคะ ทางศาสนาอิสลามนะคะ รูปภาพแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นการกวนขนมนะคะ อาซูรอนะคะ ของชาวอิสลามนะคะ และอีกอันก็คือนะคะ ฮาลีลายอนะคะ ของชาวอิสลามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกิจกรรมเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์กันบ้างนะคะ รูปภาพแรกเลยก็จะเป็นรัชกาลรเก้านะคะ เจ็ดสิบพรรษาการครองราชย์นะคะ ในรัชกาลที่เก้าหรือในหลวงเรารเก้านะคะ ตอนนี้ท่านได้สวรรคตไปแล้วนะคะ รูปภาพต่อไปนะคะ เป็นการเทิดพระเกียรตินะคะ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา คือในรัชกาลที่ สิบนั่นเองนะคะ ก็คือรสิบนั่นนะคะ อันที่สี่เลยนะคะ กิจกรรมทางศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะมีพิธีการบวชนะคะของพระนะคะของทางศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็พิธีล้างบาปนักเรียนเคยเห็นไหมคะ ส่วนคนที่นับถือศาสนาคริสต์ก็น่าจะรู้นะคะว่าเขาจะมีพิธีกรรมทางศาสนาของทางศาสนาคริสต์นะคะ ต่อไปนะคะ การเข้าร่วมกิจกรรมอย่างถูกต้องที่เหมาะสมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นก็คือการรดน้ำดำหัวนะคะในวันสงกรานต์นะคะ เราก็จะรดน้ำดำหัวของคุณปู่คุณย่านะคะ คุณยาย คุณตานะคะ หรือผู้ที่มีอาวุโสนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่เรานั่นเองนะคะ เราก็จะมีลดการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะสำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ จะมีพิธีแบบนี้นะคะต่อไปนะคะ การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถืออย่างไรนะคะ ก็คือศาสนาทุกศาสนานะคะ มุ่งสอนให้คนทำความดีนะคะ ละเว้นความชั่ว มีเมตตากรุณานะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รักใคร่นะคะ ปลองดองสามัคคีกันนะคะ แล้วก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะ แม้ว่าหลักคำสอนของแต่ละศาสนาจะมีความแตกต่างกัน แต่หากทุกคนในสังคมนะคะ ยึดมั่นและนะคะ ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนเองนับถือก็ย่อมจะทำให้เกิดสันติสุขขึ้นในสังคมนะคะ ก็จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อันนี้ก็คือการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถือนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวันสำคัญเกี่ยวกับชาตินะคะ ศาสนาพระมหากษัตริย์ครูเป้เอารูปภาพมาให้ แล้วก็วันอะไรที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นอันหนึ่งที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือวันสำคัญเกี่ยวกับชาติก็คือวันจักรี วันจักรีตรงกับวันที่หกเมษายนนะคะ เมษายนนะคะ ส่วนวันรัฐธรรมนูญก็ตรงกับวันที่สิบธันวาคมนะคะ อันนี้คือวันเกี่ยวกับชาติต่อไปนะคะ อันที่สองวันสำคัญเกี่ยวกับศาสนาบ้างนะคะ ก็จะมีวันมาฆบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะ วันวิสาขบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะ วันอาสาฬหบูชานะคะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด วันเข้าพรรษาแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนะคะ แล้วก็วันออกพรรษาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ เห็นไหมคะ วันสำคัญที่เกี่ยวกับศาสนานักเรียนจำได้ไหมคะ จำนะคะ สำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธเราก็ต้องอาจำในส่วนนี้นะคะ ต้องจำให้ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูอีกนะคะวันสำคัญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะครูเป้ก็ได้เกริ่นก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็คืออันที่หนึ่งเลยรูปภาพที่หนึ่งก็คือวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะพระบรมนะคะ ชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะมหาราชนะคะบรมนาถบพิตรนะคะก็คือตรงกับวันที่ห้าธันวาคมนั่นเองนะคะต่อไปรูปภาพที่สองนะคะก็จะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะพระบรมราชินีนาถนะคะพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะก็จะตรงกับวันที่สิบสองสิงหาคมนั่นเองนะคะอันสุดท้ายเลยอันที่สามก็คือวันปิยมหาราชนะคะก็จะตรงกับวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะคะ ไปดูกันต่อนะคะยังมีอีกนะคะ ครูเป้จะสรุปง่ายๆให้นะคะที่เราเรียนมานะคะชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะถ้าเรานะคะ จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเราควรจะเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปฏิบัติกิจกรรมที่เกี่ยวกับวันดังกล่าวที่ยกตัวอย่างมานะคะเพื่อให้เราเนี้ยเกิดความภาคภูมิใจนะคะและก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างถูกต้องนะคะและก็เหมาะสมกันนะคะเห็นไหมคะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะเราก็ควรจะรู้นะคะว่ามีความสำคัญกับเราอย่างไรเพราะเราเป็นคนไทยนะคะเราก็ควรจะปฏิบัติตามนะคะ เห็นไหมคะที่ครูเป้อธิบายมานักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะเกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะวันนี้นะคะครูเป้มีการบ้านให้นะคะอันที่หนึ่งเลยนะคะเมื่อถึงวันสำคัญของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะวันใดวันหนึ่งนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะเหมาะสมนะคะอันที่สองนะคะกิจกรรมเกี่ยวกับชาติมีอะไรบ้างให้นักเรียนยกตัวอย่างมานะคะสามข้อนะคะ พอจะเข้าใจไหมคะวันนี้ครูเป้มีการบ้านให้ สองข้อนะคะนักเรียนพอจะทำกันได้ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูคลิปแรกเลยนะคะที่แรกๆต้นเลยนะคะสไลด์ของ PowerPoint อันแรกเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเอามาตอบตรงนี้ได้นะคะนักเรียนอย่าลืมส่งงานกันนะคะวันนี้ก็จบ การสอนคลิปวิดีโอเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียน